สวัสดีครับ ตอนนี้ Facebook ตัวหลักในมือถือ Android สิบ นะครับ มันยังไม่มีฟังก์ชันที่จะทำให้เราเปิด Dark Mode ได้นะครับ หรือว่าโหมดมืดนะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่น Facebook แบบถนอมสายตานะครับ และเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืนนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ชื่อว่า Facebook Lite นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ อ่า พิมพ์คำว่า Facebook Lite แบบนี้เนาะ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการเปิด Dark Mode ตัวนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้แตะไปที่ปุ่มแฮมเบอร์เกอร์นะครับ หรือว่าปุ่มขีดสามขีดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมีโหมดสีเข้มตรงนี้ให้เรานะครับ เมื่อเราแตะเปิดนะครับ จาก Facebook สีขาวปกตินะครับ ก็จะกลายเป็น Facebook Dark Mode นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเราจะเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์จะทำให้มือถือของเรานะครับ กลายเป็น dark mode เกือบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่านะครับ และรวมไปถึงในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับอ่าสำหรับวิธีการเปิดนักพัฒนาเนี่ยในมือถือ Android แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันนะครับอ่าอันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ก่อนนะครับ จากนั้นให้เราหาหมายเลขบินตรงนี้นะครับ กดแตะไปเจ็ดที จากนั้นใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ไปหาการเปิดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเพื่อนๆในแต่ละรุ่นนะครับ จากนั้นเมื่อเราเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในโทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูของนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับอ่าเปิดโหมดนักพัฒนาเสร็จแล้วเข้าไปที่เมนูของนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ จากนั้นเลื่อนหาคำว่าลบล้างฟีเจอร์บังคับใช้โหมดมืดนะครับอ่าตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละรุ่นเหมือนกันเลย ให้เพื่อนๆลองหาตัวที่ใกล้เคียงเนาะโหมดมืดหรือว่าจะเป็น dark mode นะครับ ตัวนี้ให้ลองหาดูนะครับ ถ้าเรากดเปิดตรงนี้นะครับอ่าทุกแอปพลิเคชันของเรานะครับ รวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็จะกลายเป็นโหมดมืดนะครับอ่าถ้าเป็นโทรศัพท์บางรุ่นนะครับ เราจะต้องมากดตรงการแสดงผลตรงนี้อีกทีเนาะมันก็จะมีให้ปรับเป็นโหมดมืดนะครับ จากนั้นเราก็สามารถเล่น Facebook ตัวปกติตัวนี้นะครับ ให้เป็น dark mode ได้แล้วนะครับอ่าในลักษณะนี้เลย เพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับ ไปปรับใช้กันได้นะครับ หลักๆก็จะมี สอง วิธีเนาะที่จะสามารถทำได้ ถ้ามีวิธีใหม่เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้งานโหมดมืดได้แล้วนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ